สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ Chaya trip เปิดกล้องที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จังหวัดชัยนาท จะบอกว่าตอนนี้นะ น้ำท่วมค่ะ แล้วก็ตรงนี้ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะ พอดีว่า ช่วงนี้เขาให้แบบว่ามีประชาสัมพันธ์ตอนเช้าทุกวันเลยเนาะ อู้ทุกคนดูดิ น้ำขึ้นเยอะมาก อันนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่เห็นอยู่บริเวณเหนือเขื่อนนะคะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าเขาแบบกระสอบทรายยาวเลย ทุกคนดูนะ นี่กระสอบทรายแบบ ทั้งแถวเลยค่ะ ทั้งถนนเลยอะ ชัยนาทน้ำท่วมค่ะทุกคนค่ะ โดยเฉพาะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้โซนอำเภอเมืองนะ ล้นมาเลยอะทุกคน ไม่ต้องสืบเลยนะว่าบ้านที่ติดริมแม่น้ำจะเป็นยังไง เรียบร้อยค่ะ ทุกคนจะบอกว่าอันนี้คือถนนนะ โอ้ยดูบ้านบ้านบ้านหลังนั้นดิ กระสอบทรายเต็มบ้านเลย โอ้ยทุกคนดู โอ้ยค่ำค่ำ โอ้ยดูบ้านหลังนี้ดิทุกคน เรียบร้อย อุ้ยเจ้าของบ้านนั่งอยู่ข้างบนแล้วอ่ะ เห็นใจทำ อืม โอ้ทุกคนดูดิ โอ้ อันนี้คือ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งเหนือเขื่อนนะคะ ภายใต้ความงามของวิวที่สวยช่วงเย็นห้าโมงเย็น แต่ว่า น้ำท่วมบ้านค่ะทุกคน โอ้เยอะเลยอะ นี่กระสอบทรายเป็นระยะระยะ อืม ทุกคนดู แต่ว่าแถวนี้เขาก็ไม่ได้อะไรนะทุกคนไม่ได้ตกใจอะไรบ้างนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็เป็นทุกปีค่ะทุกคนค่ะ โอ้ตรงนี้จะเคยมาไหว้พระนะ แล้วก็ตรงแพทุกคนเห็นเห็นนี่ไหมโอ้อันนี้เห็นนี่พระโอ้นี่วันพระค่ะทุกคน สาธุอนุโมทนาบุญถึงทุกคนนะคะ โอ้ทุกคนดูดิ น้ำท่วม ถึงฐานพระพุทธรูปแล้วค่ะ ตรงแพตรงนั้นชาเคยไปให้อาหารปลาด้วยนะ เรียบร้อยหลวงพ่อใหญ่ โอ้มาเร็วเหมือนกันนะคะนี่ ช่วงนั้นมายังยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าน้ำจากทางเหนือก็ลงมาเยอะเนาะ พาทุกคนดูบรรยากาศนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ แต่ว่าทุกคนก็เขาก็อยู่แบบ ไม่ได้ตกใจอะไร คือก็ใช้ชีวิตปกติอะค่ะ เพราะว่า บ้านริมแม่น้ำอะค่ะ ก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ทุกปีอะค่ะ กระสอบทรายสามชั้นค่ะทุกคน เป็นตับกันเลยทีเดียว ว้าว ทุกคนคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงเขื่อนเรียงหินแล้วนะคะ พามาดูน้ำที่เขื่อนเรียงหิน อยู่แถว ศาลากลางจังหวัดชัยนาทค่ะทุกคน โอ้ ขึ้นมาเยอะเลย ทุกคนน้ำมันขึ้นมาตรงเขื่อนแล้วค่ะ น้ำขึ้นมาตรง โอ๊ยกะว่าจะมาวิ่งตรงนี้ซะหน่อยทุกคนน้ำท่วมอ่ะ สงสัยวิ่งตรงนั้นไม่ได้แล้วแหละ อาจจะต้องวิ่งริม ริมริมแบบถนนตรงนี้ค่ะ ตรงที่แบบอีก <laughs> อีกที่หนึ่งอ่ะ เห็นไหมก็จะแบบอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ เรียบร้อยแล้ว น้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นว่าเป็นยังไง โอ้ น้ำขึ้นแบบตรงนี้เลยอะทุกคน ถึงแล้วทุกคน นี่จะมาดูเขาออกกำลังกายไม่ได้ดู จะจะมาเต้นตามเขาดึงๆ <laughs> นี่ทุกคนบอกว่าตรงนี้นะเขื่อนเรืองหินนี่ก็ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเขาก็มีการมาฉลองแชมป์ ฟุตบอลเจ็ดสีนะคะ อยู่ที่นี่แหละทุกคน ที่โรงเรียนอบจชัยนาทเขาก็มาฉลองกันที่นี่แหละค่ะ นี่ดูคนก็เยอะหรือเปล่า คนเยอะรถรถเยอะ แล้วฝั่งนี้นะเขาก็จะขายของเต็มเลย แล้ว ฝั่งนู้นก็จะเป็นสนามกีฬา นี่ เดี๋ยวไปสนามกีฬากลางดีกว่าทุกคน ตอนนี้จะบอกว่า เสียงนกเยอะมาก เดี๋ยวพาไปชมฝั่ง นั้นดีกว่า อืมกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสนามกีฬานะคะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะคะ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ หกโมงเย็นค่ะทุกคน วัยรุ่นที่นี่ก็จะ พากันออกกำลังกายแถวนี้แล้วค่ะ อันนี้คือจังหวัดชัยนาทในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคนเดี๋ยวไปดู น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งค่ะที่เขื่อนเรียงหินนะคะ ไปดูฝั่งนั้นกัน
ขอสองรอบ
อันนี้ก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่ เขื่อนเรียงหินนะคะ
เข่าสามครั้ง
โหทุกคนน้ำเยอะมาก
ยกเข่า รอบเดียว โอเค double ทับมา double อีกรอบเดียว
โอ้
หน้าเดินไปเลยยกเข่าสาม รอบสุดท้ายแล้ว
ปริมาณน้ำนะคะ
เร็วไปเลยหันหลังก็เบิ้ลเข่า หันกลับขึ้นและเข่าเต็มตัวเลย
วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน
ดับเบิลทับ หน้าเดินไปเลยยกเข่าถอยหลัง
นี่ก็โซนเหนือเขื่อนนะคะ เหนือเขื่อนเจ้าพระยา
Easy ซ้าย double ซ้าย
สวยไหมคะทุกคน
เดินเลยเดินเลยยกเข่าถอยหลัง
สวยมาก
เว้ยไหวซ้ายไปเลย
โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เลาะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ จะขอปิดกล้องที่บริเวณเขื่อนเรียงหินตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Easy ซ้าย double ขวา รอบเดียวนะรอบเดียวนะรอบเดียวนะ สุดท้ายแล้วต้องสองเต็มตัวต้องประมาณขึ้นบน